เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ นายอภินันทิชัย แกละหัน ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท Obec Awards ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดังนี้ครับ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดทำคู่มือระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อให้สถานศึกษาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรให้มีความปลอดภัยอย่างรอบด้าน โดยยึดการดำเนินงานตามมาตรการ สาม ป และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นกับนักเรียน จึงพัฒนาการดำเนินงานด้านความปลอดภัยให้ครอบคลุมถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพจิต ด้วยนวัตกรรม สาม ป สี่ ส เพื่อให้สถานศึกษาใช้เป็นแนวทางในการดูแลช่วยเหลือความปลอดภัย และจัดทำเป็นคู่มือการดำเนินงานเพิ่มเติมดังนี้ ความปลอดภัยด้านร่างกาย ใช้รูปแบบ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ความปลอดภัยด้านจิตใจ ใช้รูปแบบ สี่ ส สืบค้น เสริมแรง เสริมต่อ เสริมใจ โดยความหมายของ สี่ ส ที่เพิ่มเติมขึ้นมา คือการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในมิติสุขภาพจิตอย่างรอบด้าน ส ที่หนึ่ง สืบค้น คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ส ที่สอง เสริมแรง คือการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ส ที่สาม เสริมต่อ คือการส่งต่อนักเรียนที่ควรให้การช่วยเหลือเป็นพิเศษ ส ที่สี่ เสริมใจ คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการปรับตัวและสภาพจิตใจ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานด้านความปลอดภัย และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงกำหนดแนวทางบูรณาการการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบมาตรฐานความปลอดภัยให้สถานศึกษา เพื่อให้ดำเนินงานทั้งสองอย่างควบคู่ไปพร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอน และจัดกระบวนการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยประจำสถานศึกษา สอง การประเมินปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษา สาม การจัดทำแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยประจำปีการศึกษา สี่ การดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้า การกำกับติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครองให้มีความปลอดภัยในทุกมิติ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาต้องดำเนินการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจัง โดยการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียนในด้านต่างๆ เพื่อให้สามารถวางแผนการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน และได้มีการจัดทำโครงการช่วยเหลือนักเรียน ครู และบุคลากรในสังกัดที่ประสบความเดือดร้อน โดยการมอบทุนทรัพย์ช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาท จากโครงการทำบุญวันละบาท สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า บาท เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทุกระดับในสังกัด การกำกับติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษากำหนดให้มีการติดตามผลการดำเนินงานระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยมีการติดตามผลการดำเนินงานในประเด็นติดตาม สาม ประเด็น คือ หนึ่ง การดำเนินงานจัดระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม การดำเนินงานติดตามนักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน เพื่อสรุปผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา และเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผลจากการดำเนินงานนี้ทำให้โรงเรียนในสังกัดมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนรู้สึกได้รับการปกป้องและได้รับการดูแลทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ อัตราการเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ลดลงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการและโรงเรียนในเขตพื้นที่ยังได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษา ระดับประเทศ และระดับเขตตรวจราชการ รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประเภทสถานศึกษา ระดับประเทศ รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประเทศ และระดับเขตตรวจราชการ และรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเพชร ระดับทอง และระดับเงิน ทุกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป็นต้น รางวัลผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีนี้ จะเป็นแรงผลักดันให้ข้าพเจ้าและบุคลากรผู้รับผิดชอบทุกคน ร่วมพัฒนางานในด้านนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียน สู่การเรียนดีมีความสุข ขอบพระคุณครับ